ทีนี้เรามาดูเรื่องเข้าใจผิดที่หลายคนอาจจะสงสัยนะคะเพราะว่ามะเร็งส่วนใหญ่เนี่ยเกิดเกี่ยวกับพันธุกรรมเกี่ยวกับกรรมพันธุ์จากพ่อแม่สู่ลูกแต่มะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นยังไงจะถ่ายทอดหรือเปล่าเช่นถ้าแม่เราเป็นมะเร็งปากมดลูกเราจะเป็นหรือเปล่านะคะต้องบอกว่าเราทราบสาเหตุกันอยู่แล้วว่าการเกิดมะเร็งปากมดลูกเกิดจากเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า HPV ซึ่ง 99% เกิดจากเชื้อ HPV เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมนะคะสำหรับกรณีของมะเร็งปากมดลูกซึ่งกรณีที่บอกว่าแม่ไม่เป็นเราจะเป็นหรือเปล่าเราก็ยังมีโอกาสเป็นได้ถ้าเรามีความเสี่ยงในการรับเชื้อ HPV นะคะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ยังไงก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะครอบครัวไม่เคยเป็นก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นอยู่ดีนะคะทีนี้หลายคนที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์และคิดว่าไม่มีเพศสัมพันธ์ละกันนะคะก็หลายคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นตัวเองจะไม่มีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งปากมดลูกหรือเปล่านะคะคือโดยปกติอย่างที่เล่าไปแล้วนะคะว่า HPV เนี่ยเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ก็จริงนะคะแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการมีเพศสัมพันธ์คือเพิ่มความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งแต่คนที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ก็ยังมีโอกาสที่จะติดเชื้อหรือได้รับเชื้อ HPV อยู่ดีได้รับมาจากทางไหนนะคะยกตัวอย่างเช่นกรณีที่เราอาจจะไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลยแต่เราอาจจะมีความสุขกับตัวเองหรือว่ามีการลุกล้ำอะไรก็ตามที่เข้าไปในช่องคลอดไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรือนิ้วหรืออะไรก็ตามเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับเชื้อทั้งนั้นแต่ต้องให้เข้าใจแบบนี้ก่อนนะคะว่าเช่นบางอย่างไม่ได้รับเชื้อได้ง่ายๆเช่นการไปว่ายน้ำการไปเข้าห้องน้ำสาธารณะอันนี้ไม่เกี่ยวกับการที่จะได้รับเชื้อเข้ามาเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเชื้อมันไม่ได้เข้ามาในช่องคลอดไม่ได้เข้าไปถึงบริเวณปากมดลูกแต่การที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์แต่เคยมีการลุกล้ำใดๆก็ตามที่เข้ามาในช่องคลอดเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดมะเร็งปากมดลูกได้ทั้งนั้นนะคะทีนี้สุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของผู้ชายหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะถ้าผู้ชายงั้นผู้ชายก็ไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนใช่ไหมเพราะผู้ชายไม่มีปากมดลูกนะคะแต่ทำไมผู้ชายบางคนถึงยังไปฉีดวัคซีนอยู่ทีนี้จะมาขอพูดเรื่องนี้นิดนึงนะคะโดยทั่วไปแล้ววัคซีนคือวัคซีนที่ป้องกันการติดเชื้อ HPV ค่ะเพราะฉะนั้นเราป้องกันให้เขาติดเชื้อ HPV แต่เชื้อ HPV นอกเหนือจากการเกิดมะเร็งปากมดลูกแล้วเนี่ย HPV ยังป้องกันอย่างอื่นได้ด้วยนะคะนอกเหนือจากมะเร็งปากมดลูกป้องกันการเกิดมะเร็งของอวัยวะเพศชายได้ด้วยป้องกันการเกิดมะเร็งของที่ก้นที่รูทวารได้มะเร็งช่องปากหรือมะเร็งจมูกก็ป้องกันได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนในผู้ชายเนี่ยป้องกันมะเร็งส่วนอื่นได้และป้องกันการนำพาเชื้อจากผู้ชายมาสู่ผู้หญิงได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างของผู้หญิงเราคุยกันไปแล้วว่าเราตรวจคัดกรองเราตรวจได้ว่าเรามีเชื้อ HPV หรือเปล่าแต่ผู้ชายไม่มีวิธีการตรวจค่ะการตรวจวิธีของผู้ชายเนี่ยตรวจที่ก้นหรืออวัยวะเพศชายอาจจะตรวจได้แต่ความแม่นยำค่อนข้างต่ำซึ่งเราตรวจก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงไม่ฉีดวัคซีนใช่ไหมคะเราเลยแนะนำว่าถึงเป็นผู้ชายไม่ว่าจะเพศไหนก็ตามหรือ LGBT แนะนำให้ฉีดวัคซีนทุกคนนะคะซึ่งถามว่าผู้ชายจะเริ่มฉีดเมื่อไหร่เหมือนกันเลยค่ะตั้งแต่9ขวบก็ฉีดได้แล้วหรือว่าแนะนำที่ประมาณ 11-12 ขวบเริ่มฉีดวัคซีนโดยทั่วไปแล้วเราก็ให้ฉีดทั้งหมดถ้าเด็กๆนะคะ2เข็มแต่ถ้าโตขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ประมาณ3เข็มฉีดแล้วก็อยู่ได้ไปยาวๆเลยค่ะ
MedPark Hospital, redefining healthcare.